ไอ้บอล
เฮ้ยรถสิบล้อรถสิบล้อมา
เกี่ยวกันเกี่ยวไปรุ่น
ไอ้เหี้ย
รถเขียวมาตรงนี้ตรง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 ไอ้นี่
เฮ้ยรถไปรุ่นสร้างตัวมึงเอารถไปรุ่นสร้างตัวก่อนดิ
รถดูตัวเล็กคันเขียวอ่ะ
โอ้ยเหี้ย
เจ็บเจ็บเจ็บ
อู้ยเชี่ยยังเจ็บ
ตรงหออยู่หออยู่หอเฟล
ดีซ่อมได้โปรมันไม่มีปืนไอ้เหี้ย
ไม่ใช่ใช่ไหม
ดีซ่อมแล้วมามาใหม่
เดียวเดียวมึงบังไฟฟ้า
มันไม่มีปืนมันมาเอาเราไม่ได้หรอก
ใครหนาหนาถึกกับเข้าไปเลยไอ้รถเขียว
ไปเลยรถเขียว
ไม่ต้องไปหาปั๊บเลยพัง
รับเพื่อนเรารับหน่อยหารับเพื่อนหน่อยเพื่อนล่น
เชี่ย
เขาหล่นแล้วนะหนึ่งคน
อะไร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 ทำอะไรทำอะไร
ปั๊มอะไรเฮ้ยขับเลยขับเลยขับเลย
เพื่อนหล่นเพื่อนหล่น
เฮ้ยเอาดิมันเอ๋อรถรถอย่างกากอะ
ระวังเคสระวังเคส
ทำอะไร
บ้าอะไรอ่ะไอ้เหี้ยนั่นมันเป็นบ้าอะไร
ปักงี้ปักงี้ปักงี้ปักหน่อยปักหน่อยปักหน่อยปักยิงพี่หน่อย
ไม่เป็นไรเดี๋ยวกูเอาไอ้เหี้ย
ไหนบ้านบอกเลยนะบ้านหลังบ้านเราฝั่ง
ฮัลโหลบ้านเราอยู่ทางบึงฟังกูบ้านเราอยู่ทางบึง มามาหันหลังให้ให้โกดังเลยให้โกดังเลย
เพื่อนไปแล้วนะเพื่อนไปแล้วนะเพื่อนไปแล้วนะ
ไปเล่นไฟใหญ่ไหม
มามามา
ลงแล้วนะ เอ็ม เค
ไฟใหญ่ไหมไฟใหญ่ไฟใหญ่
ลงได้แล้วต้องลงได้แล้วช้าแล้วช้าแล้ว
เรายังไม่ลง
เราทางบึงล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 งน้อง
ไม่ลงวงเดียวกันนะขอขอวงเดียวนะ
โอ้ยสัตว์ไอ้เหี้ยขยะกูมาแล้วไอ้เหี้ยพวกไก่ควายมานี่ดิ
ถ้าฉันรักแล้วเธออย่าเลว
ฮะไอ้เหี้ยขยะ
ร้ายร้ายมาจากไหน ไม่เป็นไร
ตายอีกไอ้เหี้ย
เริ่มใหม่ช่างมัน
ปักแล้วนะ
สมาไม่ใช่สมา
ดึงศพมาหน่อยดึงบึงบึง
ได้
ดึงมาบึง
ตายดิสมาดิสมาไม่ใช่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 ดิสมา
มึงตายดิไอ้เหี้ยขยะไอ้เหี้ยควายไอ้ได้เหี้ยไอ้ควาย
บ้านเราทางบึงเอาศพมาหน่อยต่อศพมาต่อศพมา
กูบอกแล้ว
ว้ายว่าเหลือห้าสิบสามดูเพื่อนด้วย
บ้านเรา
ทางมุมร้อยทางมุมร้อย
โอ้
ไอ้ยังจะเป็นเอลเคไอ้ขยะลงตัวไอ้ยังขยะลงตัว
ว้าว
ไอ้ยังเป็นเอลเคขยะลงตัว
ชีวิตเดียวนะชีวิตเดียวนะมามาหน่อย
ถ้าฉันรักแล้วเธออย่าเลวเธอจะร้ายร้ายมาจากไหน ไม่เป็นไร เริ่มใหม่ช่างมัน
เกลดีมึงควายเหี้ยเหี้ยตัวถ่วงเกลดีเหี้ย
เพื่อนไม่มาหรอก
มาหน่อยคนนำเยอะคนนำเยอะ
สวยแล้ว
ชุบหลังบ้านชุบหลังบ้านชุบหลังบ้านจะเกิดเยอะเกิดไม่เยอะเกิดไม่เยอะมาถอยศพ
ตายคนมือขยะตายขยะตายดิตายดิครัวแล้ว
เฮ้ยไอโอไอเจียว
ครัวแล้วครัวแล้ว
ตีเพื่อนหาพ่อมึงเนี่ยไอเด็กเขี้ย
มึงตายขยะมึงตาย
โอ้ย เดี๋ยวกูตีแม่งคืนหรอกไอสัตว์ เอ พี เค เฮียพวกเดียวกันไม่ดิ อ่ะมึงให้กูเข้าร่างเดวิลเองได้ไอสัตว์นะ
พี่ได้ไฟเดียวกัน
เอาแม่งกันแหละมา กูไม่สนเพื่อนฝูงแล้วนะเนี่ยร่างร่างเนี้ยไม่สนเพื่อนฝูงนะ
ไปกลางกลับไปกลางหน่อยเพื่อนกลับไปกลางหน่อย
ดึงโซ่มาดึงโซ่ไม้ไม่ใช่ดึงโซ่ไม้ไม่ใช่ดึง
ไม้สัตว์ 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 ไม้สัตว์
ย้ายบ้านนะฮัลโหลย้ายบ้านนะย้ายบ้านนะ บ้านเราแตกนะต้องทำบ้านใหม่นะย้ายบ้านย้ายบ้านย้ายบ้านต้องทำบ้านเขานะ
กลับกลับมาเล่นกลางบ้านเราให้หมดได้ไหมมันกระจายมากกลับมาเล่นบ้านเราให้หมดได้ไหม กลับมาเล่นบ้านเราให้หมดแล้วเลยไม่ต้องตาม
ไม่ไม่กูย้ายบ้านแล้วบ้านเราฝั่งเขาบ้านเราฝั่งเขา
ไปฝั่งเขาไปไปเล่นฝั่งเขาไปเล่นฝั่งเขาหมดทะลุไป
ดึงโซ่ไม้พี่เค เฮ้ยชุบเพื่อนได้เพื่อนชุบเพื่อนได้ชุบ
เว้ยเฮียตีไม่แตกเลยวะ ตีออกแต่ตีไม่แตกต้องเล่นมีดแล้วล่ะคุณดู มันนำเว้ย ไอ้เฮียคนมันหกสิบอ่ะ
ได้ตบเยอะได้ตบเยอะขนาดขนาดขนาด
ว่าไม่ได้วะ
คุยอะไรมึงไอ้
เห็นไหมมันตีไม่แตก
เพื่อนหน่อย
เดี๋ยวไปเดี๋ยวไป
หวยไอ้สัตว์
ปล่อยเลยปล่อยเลยไม่ต้องตามนะ
ส่วนมึงไม่เอาศพมันไปล่ะน้อง
ไอ้นี่แกชุบเพื่อนเลยไอ้นี่แกไอ้นี่แกชุบเพื่อนชุบเลย คนที่ยืนหน่อยที่
หน่อยนิดหน่อยเราเหลือน้อยได้เราเหลือน้อย
คุยไอ้สัตว์ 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 หนีก่อน
พี่บอสพี่บอสจับข้างหลังพี่บอสจับข้างหลังพี่บอส
คุยอะไรมึง เฮ้ยโอ้โหมาเชสัตว์ เฮ้ยเฮียมันเอามาเชมาไล่สับเรา มาโดนโดนไม่โดนจริง เฮียโดนสับเป็นหมูเลยไอ้สัตว์ เออ
นะมีรถคันนึงนะ
ไอ้เฮียต้องเล่น damage ไว้คนดูไม้ตีไม่ตายจริงไว้ผมโดนตีเต็มหัวผมยังไม่ตายเลย มันตายแหละถ้าเกิดตีทะลุเป็น ถ้าคำนี้ดีกว่า พวกตีเออะผมว่าน่าจะตีตายพวกที่เก่งๆอะ ชุบไอ้น้องชุบเลยไอ้น้อง
ชุบหน่อยชุบหน่อยชุบหน่อย ลงลงลงชุบหน่อยนะเห็นปะ
เห็นละเห็นละเห็นละ
รออะไรเล่ารออะไร
พาไปอีกเดี๋ยวพาไปอีกเดี๋ยวพาไปอีก เฮ้ยเฮ้ยกลับเข้าไฟกลางเดียวนะกลับเข้าไฟกลางเดียวนะคนเราเริ่มจางแล้วเนี่ย
มึงต้องกลับเพื่อน
เฮ้ยเหลือสามสิบคนมึงเหลือเยอะอยู่ชุบกันได้นะเว้ย
หาหาได้ส่ง
ไฟกลาง
มาที่ไหนมาที่ไหน
ตรงกลางโคตรเยอะเลย
ปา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 ดีดีปาดีดี ใส่สกิลก่อน ไอ้เฮียพี่แต่มาเท่านั้นละ
เอาพี่มารีมารีเพื่อนหน่อยพี่รีเพื่อนหน่อย
ดึงเพื่อนหน่อยดึงเพื่อนหน่อยกูเพื่อนหน่อยกูเพื่อนหน่อย
ไปเล่นไปเลยตรงนี้ไปเล่นไป
ไปเหรอเพื่อนอ่ะ
เขาไปตรงตรงตรงรั้วตรงรั้วเห็นตรงรั้วข้างนอกป่ะฝั่งซ้ายมือเราอ่ะ
คุยอะไรมึง
เล่นอยู่น่ะ
คุยอะไร
หลังบ้านหลังบ้านเขาเต็มเลย
เอาศพเพื่อนหน่อยดิเอาศพเพื่อนหน่อยดิ
เวียนหาเพื่อนหน่อย
หน่อยหาเพื่อนหน่อยหาเพื่อนเพิ่มหน่อยดิ
เหลือยี่สิบห้าคนแล้วน้อง อยู่ในวงอ่ะเล่นที่เดียวกันได้ปะ
แก้เขาแก้ เฮ้ยเฮ้ยไว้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 
จุบไหนอ่ะมันจุบไหนได้รีได้รีได้มาแล้ว
ไว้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  มีใครมีชัวร์ปะ ไม่โหลโหลมึงอย่าวิ่งตามศพนะมีคนหาอยู่
ย้ายก็ผมดิย้ายกลับมาย้ายก็ผมดิ
มึงเชื่อใจดิ
ไล่ลีไล่ลี ไล่ลีไล่ลี
ไม่หน่อยไม่หน่อย
คนมาเรื่อยๆแล้วคนมาเรื่อยๆแล้วสามแปดแล้วสามแปดสาม
หนีก่อนกลัว
ไปนะ
เพื่อนต่อเพื่อนต่อ
ที่ไหนรีหน่อย ดีเอ็มเครีเพื่อนหน่อยเคดีเอ็มเครีเพื่อนหน่อยหาอีกอย่าเพิ่งตาย
เด็กน้อยเยอะกว่ามึงอะ
เอ็มพีได้ป่ะเราคืนตรงเอ็มพีแล้ว เอ็มพีสอง
เพื่อนหน่อยรีเพื่อนหน่อยรีเพื่อนหน่อย
ที่เดียวกลับไปเล่นที่เดียวน้อง
กลับมาไฟ
อุ้ยแตกอุ้ยแตกอีกอุ้ยทิกแท็กโช ทิกแท็กโช เอ้ยเว้ยเฮียปล่อยมัน ชุบกู
เอ็มเคชุบเพื่อนเอดีเคชุบเพื่อนเอดีเคชุบเพื่อนเอดีเคชุบเพื่อนด้วยเอดีเคชุบเพื่อนด้วยเอดีเคชุบเพื่อน เอดีเคชุบเพื่อนเอดีเคชุบ
ตรงนี้
เอดีเคชุบเพื่อนเอดีเคชุบเพื่อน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 เอดีเคชุบเพื่อนหน่อยเอดีเคชุบเพื่อนหน่อยชุบได้เพื่อนไหวไหวไหวเอดีเคชุบ
ชุบควายไว้ควาย
แล้วแล้ว
กลับมาเติมไฟกลาง
พี่เอาศพออกหน่อยเอาศพออกหน่อยเอาศพออกหน่อยพี่หยิบศพหน่อย
อะไรไอ้หมูไอ้โง่ไอ้หมูไปดิไอ้หมูไปตายตายเอ้ไอ้เหี้ย ออกไปเอามันออกไปดิเอามันออกไปไอ้หมูดิอย่าไปชูไอ้หมูดิ มุมสองมุมสองมุมสองเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
เอาศพบอกหน่อยดิ
เฮ้ยเหี้ยไอ้แปดตีกูไอ้เป็นไอ้ไดโนเสาร์
ชุบเพื่อนก่อนชุบ
สวยไหม
เอาเพื่อนหน่อยเอาเพื่อนหน่อยเอาเพื่อนหน่อย
เพื่อนก่อนชุบเพื่อนก่อน
เอ็มเคเคดีชุบเพื่อนเอ็มเคเคดีชุบเพื่อน
เฮ้ย
ไอ้ควายไอ้ใหญ่ควายเรากูเลยวางเลย
ควายเหี้ยขยะ
พวกมึงหมดแล้วครับพวกมึงหมดแล้วหมดแล้วหมดแล้วหมดเลยหมดแล้วหมดเลยเฮ้ยเดี๋ยวกูเองเดี๋ยวกูเองไอ้เนี่ยเดี๋ยวกูเอง
ไอ้ควาย
เดี๋ยวกูเองสวยน้องสวย สวัสดีครับเฮีย เฮ้ยโอ้ยเฮีย
ควายเลยไอ้แค่นี้ตัว
ช่วยเพื่อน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 ดึงเพื่อนนี่ดึงเพื่อนดึงเพื่อน เฮ้ยตรงนี้เพื่อนตายสองคนดึงเพื่อนก่อนดึงเพื่อนดึงเพื่อน
เอ้ยเฮียมึงชุบเพื่อนกัน เอ็มเคมชุบเพื่อนกันหน่อยเว้ยเฮีย
เฮ้ยน้องทำศพได้แล้วมึงมึงกลืนแล้วทำศพได้แล้วทำศพได้แล้วไม่งั้นไม่จบน้อง เฮ้ยรถล้มแล้วรถล้มแล้วมึงทำศพรถแล้วมึงทำศพมึงทำศพ ถือไว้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 มึงกลืนแล้ว
อย่าเพิ่งมาเพิ่งมามาเติมหน้าไฟดิมาเติมหน้าไฟหน่อย
อ่าเอากูยากนะ
มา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 บ้านหน่อยระวังชุบอ๋อมาบ้านหน่อย
เฮ้ย
มาเล่นบ้านเรามาเล่นบ้านเรา
ไหนอีก ไหนอีกไอ้สัส ไหนดิ
ยังเสียวเยอะ
ด่ากู ไอ้เหี้ยเพื่อนกูชุบไอ้โจ๊กชุบกู โจ๊กชุบกู
เดี๋ยวไปไปกลับไปเล่นกับเพื่อน
ไอ้โจ๊กมาดิโจ๊ก โจ๊กมาดิโจ๊ก มันหนีแล้วป่าลาบแล้ว ด่าไอ้รีวายก่อนกลับเล่นกับเพื่อนบ้านพ่อมึงอะ
เกิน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 เราได้เพื่อนเอ้ยเราได้เพื่อนหมดเราได้สมหมดเราได้สม
กลับไปเล่นกับเพื่อนอะไรมึงไอ้เหี้ยมันคืนแล้วไอ้โง่รีวาย
ไม่ถือศพคามือเลยพี่ถือศพคามือแล้วเดินเลย
ถือศพเลยระวังเขาชุบอ
โป้ ชึกชึกโป้
ศพเหลือศพเหลือศพเหลือถือศพหน่อย
เลยถือศพแล้วเดินเล่นเลย
ไหนแค่สี่คนนะ
มันขึ้นรถหนีป่าราบไปแล้วไอ้เหี้ย
ถือศพหน่อยศพเหลือ
ชีเล่นมาชีเล่นสวยสวยสวย
กลับบ้าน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 
เดี๋ยวรับเพื่อนไปพาเพื่อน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 เจเจ
เอาศพกระจายได้ไหมเอาศพกระจายได้ไหม
เพื่อนเพื่อน
ได้ไหม
อุ้มไปวิ่งไปพาวเลยก็ได้นะ
เออชุบออมันมันไม่เกินหมดหรอกมันสองแก๊งเออ
มีมีปูอยู่บนรถเลยหาเพื่อนตรงกลางหน่อยดิพาผมไปเปิดรถสี่มาเพื่อน
ไหวชิวอ่ะ
กองศพอย่ารวมศพอย่ารวมศพ
พาวิ่งกันดิถือศพพาวิ่งกันถือศพถือศพกันให้หมดพาวิ่งถือศพพาวิ่ง
มึงถือศพคาตีเลยถือศพคาตีเดี๋ยวศพไอ้กองรวมดิ
ไม่ให้ใครเป็นเด็กเดินเลย
เดี๋ยวศพรวม
พาดิถือศพวิ่งพาดิถือศพวิ่งพา
ถือถือศพมาเลยถือศพมา
ไม่ทันนะข้างหลังไม่ทันข้างหลังไม่ทันข้างหลังไม่ทัน
เฮ้ยมึงมึงไอตัววิ่งฟรีมึงถือศพนี้มึงจะวิ่งฟรีทำไมเนี่ยเอ้ย เดี๋ยวพี่ไปเอาศพด้านหลังดิถือถือถือน้องถือพี่เอาไป ไม่เดี๋ยวกูจะไปเอาศพด้านหลังมันมีอีกน้องเออมึงเห็นไหมดิ หาเด็กเดินก่อนไอ้เหี้ย เด็กเดินมานะเด็กเดินมาดิเด็กเดินมาดิเด็กเดินมาดิ เฮ้ยน้อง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 เอาศพต่อดิพี่ไปเอาศพอีกมันมีศพอีกเอาศพต่อดิเออ ไปบะไอ้เหี้ย
สวยเหี้ยเจอแผนสี่สามสองหนึ่ง
พี่บอล
เออสวยโป
ไปดิขึ้นรถไปดิขึ้นรถมาเลยพาไปพาไปป้องขึ้นรถมา
วิ่งวิ่งไปพาด้วยกันเลยวิ่งไปเลย
วิ่งไปเลยวิ่งไปเลยมัดกันไปเลย
วิ่งไปเลยวิ่งไปเลย
พาด้วยกันเลยเดี๋ยวเข้าให้
เฮ้ยคนเราครบนะหกสิบเลยเว้ยชิว
สวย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 
เต็มบบเต็มบบ
รีแบบว่ามันอ่ะพี่บอลดึงเข้าดึงเข้าอ่ะส่ง อย่างเดียว
โอ้ส่งปีศาจเข้ามา
ว่างไหม